ในยุคปัจจุบันนี้เราต้องหาตังในออนไลน์นะคะทุกคนไปที่ไหนเราก็ทำได้ ไปเที่ยวเราก็ทำได้อย่างเช่น ครูมาดามปุ้ยทำแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ ตอนนี้คุณมาดามปุ้ยไปเที่ยวนะคะ ทุกคนขึ้นเขาลงห้วยคุณมาดามปุ้ยยังทำได้ คุณไม่จำเป็นต้องมีโกดัง มีลูกน้อง ต้องทำบัญชีไม่ต้องค่ะ ยุคนี้คือยุคออนไลน์ เห็นหรือยังครูมาดามปุ้ยมาเที่ยวตรงนี้นะเออเขาเรียกว่า อำเภอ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 อะไรแล้วลืมแล้วนะคะ คุณตำรวจบอกเมื่อกี้อ่านายงนายงนะเออเนี่ยสวยงามมาก ครูมาดามปุ้ยยังสามารถขายกาแฟของครูมาดามปุ้ยได้ เห็นหรือยังใครอยากมีโมเมนต์แบบนี้ ใครอยากทำออนไลน์แบบนี้ ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นแบบไหน ทักครูมาดามปุ้ยมาครูมาดามปุ้ยยินดีจับมือสอนยินดีที่จะแบ่งปันทุกประสบการณ์ วันนี้คลิปนี้ครูมาดามปุ้ยดีใจมาก นั่งรถมามีคนออเดอร์กาแฟหนึ่งลัง เห็นหรือยัง นี่คือการทำออนไลน์ในโลกยุคใหม่ นี่คือการหาตังค์ในโลกยุคใหม่ ครูมาดามปุ้ยสำเร็จแล้ววันนี้มี Passive Income ใครอยากได้แบบนี้ อย่าลืมไปที่กล่องข้อความ ทักครูมาดามปุ้ยมา สวัสดีค่ะ